สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ ให้อาหารน้องๆ ครับ ยามมื้อเช้าแบบนี้นะครับ บรรยากาศแดดตั้งแต่บ่ทันตื่นครับ มื้อเช้า แดดคักแดดแน่ ช่างบ่เข้านะครับมื้อนี้ เนื่องจากคานยังบ่แห้งดีเนาะ ค่ำๆ เพิ่นอาจจะส่งทีมงานมาแกะแบบนะครับ เพื่อที่สิให้ปูนมันแห้ง ครับ นี่ ฮ้องดูฮ้องได้ฮ้องดีนะครับ สำหรับสองทอง แต่ว่าฮ้องบัดใดก็มาบัดนั้นนะครับ บ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่สองทองนี่ออกดูนะครับพี่น้อง 104 แล้วก็ที่สำคัญนี่เพิ่นสิมานำกันสามโตเลยเด้ เนี่ย 104 นะครับ มื้อเลขสิออกก็ฮ้อง จักฮ้องหยัง ฮ้องอยู่เบิดมื้อ ให้กินอิ่มก็ฮ้องนะ แต่ว่าก็บ่มีโชคนะครับ บ่ได้ซื้อนำเพิ่นพอบาท เลยไม่หมานนะครับ เดี๋ยวเอากันใหม่ ว่ากันใหม่ครับพี่น้อง กินอาหารนะครับ กินหัวอาหารแล้วก็กินเฟืองนะครับ ช่างเพิ่นสิปล่อยให้คาน ปล่อยให้ปูนมันเซ็ตตัวนะครับ ปูนคานเซ็ตตัว บ่ฮู้ว่าใช้ระยะเวลาจักมื้อนะครับ ตามหลักความเป็นจริงแล้ว แต่ว่ากะเทรอไปได้มื้อหนึ่งแล้วครับ ผ่านไป 22 ชั่วโมงนะครับ ค่ำๆ เพิ่นน่าจะมาแกะแบบนะ แกะแบบแล้วก็พันพลาสติกหรือเปล่า เพิ่นสิซีลพลาสติกไว้หรือบ่ อันนี้ก็รอเบิ่งนะครับ แล้วเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเป็นการวางไอ้แผ่นพื้น แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ วางแผ่นพื้นสำเร็จรูปแล้วก็จะเป็นการเทพื้นชั้นสองต่อนะครับ สองทอง กะเหลืออีกหลายครับพี่น้อง งานกว่าจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยเนาะ เนี่ย กำแพงก็ยังบ่แล้วนะครับ กำแพงก็เหลือฉาบ เฮ็ดบ่ได้ครับ ฝนตกนี่เฮ็ดบ่ได้เลยนะครับ กำแพงงานฉาบนี่ไปต่อไม่ได้เลยนะครับ งานฉาบกำแพง ถ้าฝนตกคือเสียหายเบิดนะครับ เพิ่นก็เลยเอาไว้ก่อนช่วงนี้มรสุมเข้า นี่ เบิ่งโครงสร้างแล้ว เหมือนตึกสองชั้นสามชั้นบ่พี่น้อง ขึ้นชั้นนี้แล้วขึ้นชั้นสอง ขึ้นชั้นสอง ขึ้นชั้นสาม จั่งซั้นนะ การทำงานแบบวางโครง ในขณะที่ชั้นบนเฮามันเป็นดาดฟ้านะครับ ชั้นบนจะเป็นดาดฟ้านะครับ ไว้รองรับเวลาเฮาทำกิจกรรมเนาะ มีไอ้ FC มีแขกมาหลายๆ จั่งซี้นะครับ มีพ่อฮักแม่ฮักเดินทางมาทำกิจกรรมด้านบนนะครับ หรือว่าเฮาอยากสิเฮ็ดอิหยัง ขึ้นไปกางเต็นท์นอน หรือว่าขึ้นไปนั่งชมวิวด้านบนนะครับ ก็สิปลอดภัย บ่ต้องพะวง บ่ต้องระแวงเกี่ยวกับว่าสิพังบ่ สิถล่มบ่นะครับ <laughs> นี่ครับ ไม้ตุ๊กตา FC ว่าดูการทำงานแล้วช่างก่อสร้างเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะ ลำบากครับพี่น้อง งานก่อสร้างนี่ลำบากนะครับ แต่ว่าเงินดีนะครับ รายได้ก็ดีนะครับ คุ้มกับสิ่งที่เขาได้ทำ ค่าแรงมันก็คุ้มกับสิ่งที่เขา สังเกตครับ คนเฮ็ดงานก่อสร้างเนี่ย จะได้ใส่ทอง มีรถขับแทบทุกคนนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาไปใช้เงินนะครับ <laughs> ค่าแรงเงินจั่งซี้ก็บ่ค่อยได้เบิกนะ บางครั้งเนี่ยห่อข้าวมากินแต่บ้านจั่งซี้ หรือว่าใช้งานเลี้ยง หรือว่าหัวหน้าเลี้ยงจั่งซี้นะครับ เงินก็บ่ค่อยได้ใช้ เงินเจ้าของก็บ่ค่อยได้จกจั่งซี้นะ พอเงินออกมาแต่ละวีคแต่ละเดือนนี่เหลือเป็นเต็มๆ จั่งซี้นะครับ เหลือเป็นก้อนจั่งซี้ก็ได้มีโอกาสได้ไปซื้อทอง ไปดาวน์รถมาขี่จั่งซั้นนะครับ ช่างก่อสร้างเนี่ย ถึงแม้ว่าเวลาเฮ็ดงานเฮาสิเห็นว่าลำบาก แต่ว่าเงินเนี่ยบ่ขาด บ่ขัดสนนะครับ ผมเคยเฮ็ดงานก่อสร้างมาก่อน เงินออกแต่ละรอบแต่ละรอบ แหม ม่วนกรุบเลยนะครับพี่น้อง นี่คือวิถีชีวิตของแต่ละช่างแต่ละคนเนาะ ก็บางคนก็ว่าเฮ็ดงานอันตราย บ่มีเบลต์ บ่มีเซฟตี้ให้พนักงานจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ห่วงแต่งาน บ่ห่วงไอ้ลูกน้องจั่งซั้นนะ ก็คือว่า มันก็ ถ้าสิเว้าตามหลัก มันก็แม่นนะครับ แต่ว่าถ้าเว้าตามความเป็นจริง ตามหน้างานแล้ว เพิ่นเฮ็ดแบบใด เฮาต้องเฮ็ดแบบใด มันสะดวกสบายแค่ใด ความสมัครใจของช่างเป็นจั่งใดนะครับ คือหมวกคืออีหยังคือกันนะครับ บางคนเพิ่นก็ใส่บ่ได้ ใส่แล้วมันเหงื่อเข้าตา หรือว่าหมักหมมหัวเป็นนั่นเป็นนี่ ผมหล่นผมร่วง อันนี้ก็คือเพิ่นก็เฮ็ดงานมาโดนเนาะ เพิ่นก็น่าจะเคยเฮ็ดมาหมดแล้วครับ ใส่หมวก ใส่เซฟตี้ ใส่นั่นใส่นี่ แต่ว่าเอาไปเอามาแล้วก็เอาที่เจ้าของสะดวกสบายมากที่สุดนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดตามที่เฮาเห็นเนาะ แต่ว่าคือทุกคนมีความชำนาญนะครับ มีความชำนาญ มีความมืออาชีพของเพิ่นนะครับ งานก็ไปตามสเต็ปของเพิ่นเรื่อยๆ นั่นล่ะ เนี่ย มื้อนี้บ่มีช่างเข้านะครับ รอติดตามครับว่าเพิ่นจะเข้าหน้างานจักโมง หรือว่าเพิ่นสิมาบ่ เพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดอีหยังบ่มื้อนี้ เดี๋ยวทีมงานหลังบ้านจะอัปเดตให้ชมนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมให้ดูเรื่อยๆ นะครับ สำหรับการก่อสร้างบ้านด้านหลังนะครับ ห้องพัก เป็นห้องพัก ห้องเก็บของนะครับ แล้วก็ห้องครัวนะครับ สามห้องนี้ รอติดตามรับชมได้เลยครับว่าสิมีความคืบหน้าจั่งใด ทีมงานหลังบ้านจะอัปเดตให้ชมครับ ช่องป้านาง ช่องป้าวันนะครับ ช่องลุงเดีย แล้วก็ช่องบ่าวโทนนะครับ อีกช่องหนึ่งก็คือช่องหลักช่องใหญ่นะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียลนะครับ รอติดตามความเคลื่อนไหวของทางบ้านได้เลยครับ ว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวคืบหน้าให้ได้ติดตามรับชมบ้าง ผู้ใดสนใจเสื้อนะครับพี่น้อง เสื้อแบบเจ็ดสี ทางบ้านตอนนี้มีอยู่ไซส์ L กับไซส์ XL นะครับ แบบเจ็ดสี แล้วก็เสื้อยืดคอกลมนะครับ รัตนาพรแบรนด์จะมีไซส์ M L XL นะครับ มีสองสีนะครับ สีดำกับสีขาวครับ ทักมาสอบถามทางเฟซบุ๊กบ่าวโทนได้เลยครับ เฟซบ่าวโทน หรือว่าทักไปทางเพจรัตนาพรแบรนด์นะครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทน รูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีแดงนะครับ และผู้ติดตาม 2.8 หมื่นนะครับ ถ้าบ่มั่นใจก่อนโอน โทรมาฟังเสียงหรือว่าทักวิดีโอคอลดูหน้าก่อน ก่อนโอนนะครับ จะได้บ่เสียหายนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ